สวัสดีค่ะน้องๆ ครูน้อยอาจารย์นันทวันมั่นจิตค่ะ เป็นอาจารย์ประจำวิชาคณิตศาสตร์ของสถาบัน The Act นะคะ สำหรับ Summer 60 นี้ครูน้อยมีคอร์สดีๆมานำเสนอกับน้องๆค่ะ ได้แก่คอร์สฟื้นฟูนะคะ น้องควรจะต้องมาเรียนที่สถาบันเราเลยค่ะ เพราะว่าคอร์สนี้เนี่ยจะเป็นการฟื้นฟูกระตุ้นความรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับคณิตศาสตร์ให้กับน้องๆ โดยที่ครูน้อยเป็นคนสอนเองเลยนะคะ เป็นคอร์สสด รับรองเรียนรู้ง่ายสนุกสนานไม่ยากเลยค่ะนะคะ ถ้าเผื่อว่านะคะอยากจะเรียนคณิตศาสตร์เพิ่มเติมนึกถึงสถาบัน The Act เลยค่ะนะครูน้อยยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนเข้าสู่การเรียนคณิตศาสตร์ที่แสนง่ายดายแล้วก็สนุกสนานค่ะ คอร์สต่อไปนะคะก็จะเป็นคอร์สพิชิตค่ะ ในคอร์สนี้นะคะก็จะเป็นคอร์สที่มุ่งเน้นในเรื่องของการเทคนิคนะคะในการทำข้อสอบนะคะ ซึ่งเนื่องจากที่เราผ่านการฟื้นฟูมาแล้วเนี่ยเราก็จะนำความรู้ทั้งหมดทั้งมวลมาปรับในการทำข้อสอบนะว่าข้อสอบในแต่ละข้อนั้นทำยังไง เป็นข้อที่เข้มเต็มที่มากดุเดือดมาก เพราะฉะนั้นถ้าน้องๆได้มาเรียนคอร์สนี้ครูน้อยมั่นใจค่ะ ว่าน้องจะมีความมั่นใจในระดับหนึ่งในเรื่องของการทำข้อสอบแน่นอนเลยค่ะ แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ
The Act สถาบันที่นักเรียนติดโควต้า และสายแพทย์มากที่สุดในภาคอีสาน พร้อมทีมคณาจารย์เก่งข้อสอบแม่น